อีเวนต์คอกดีใจไหมเนี่ย เอ้ยไม่น่าดีใจเลย มีแต่เรื่องจริงเลย นี่คือผมก็ทุกคนน่าจะเห็นโพสไหมช่วยทุกคนเห็นไหมโพสผมอะ มาเดี๋ยวพาขายตูดไม่ใช่ขายตัวขายตูดบ้าบออะไรวะ ตอนแรกก็อยากจะมาสอนลงนะแต่ กูสัญญาคนดูไว้ว่าจะทำสอนหาเพชร 1,000 ในภายในวันเดียวก็สัญญาไว้แล้วกูว่าโหวตก็มันโหวตดีอะ กูรู้มึงเรื่องอะไรกันอะกูก็รู้แล้ว กูรู้กูแค่ไม่อยากพูด เอา ทุกคนเชื่อผมไหมว่าถ้าเกิดผมอัดคลิปไม่เสร็จอะเอ้ยมันแหลกอะอุ้ย ทุกคนเชื่อผมไหมว่าหลังผมอัดคลิปไม่เสร็จอะผมก็ต้องไปอัด คลิปสอนลง อีเวนต์ Rework Time เฮ้ย มา อุ้ยตัวใหม่ว้าวแต่เรื่อง ultimate กูถามจริงมีคนจะขายจริงไหมเนี่ย กูถามจริงเถอะ godly ใหม่4ตัวโอ้ย godly นี่แต่เป็น godly ดูน่าพิเศษนะตัวนี้ ฉันต้องหามารีวิวให้ได้เลย เฮ้ยตัวใหม่เหรอเนี่ย งั้น ซื้อไปรีวิวแล้วกันขายสัก900คงไม่ งั้นซื้อไปขายหน่อยสักกันนะในอนาคตราคาก็ลดลง กูลืมแล้วเฮ้ย ถือไม่ได้แย่เนี่ยงั้นเก็บไว้ก่อน แล้วกู เนี่ยถ้าเกิดขายออกก็ดี จริงขายออกก็ดี เอาไว้อยู่ในกระเป๋ากูทำไมวะกูไม่เข้าใจ เห็นไหมเริ่มนี้ดี แต่ 500,000แล้วอะ ขายสัก125คงไม่เสียละ คงไม่เสียหาย ไอ้นี่ขายสักมัน120แล้วก็รอครับ เฮ้ยขายออกแล้วทุกคน เห็นไหม ก็ไม่ได้ขายยากนะ มันก็ต้องใช้เวลาความอดทนอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ความอดทนนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเมื่อกี้กูมีเพชรเท่าไหร่วะ ทำไมขายแล้วกูขายไม่ออกอ่ะ ใช่ มันทำไมมันขายไม่ออกไปจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับร้านเลเซอร์กูไม่ซื้อหรอกไงกูรู้ไปซื้อไปแม่งกูคงไม่ได้กำไรอ่ะกูรู้กูไม่อยากพูดเฉยเรื่องราคา กูก็รู้แหละไม่อยากซื้อ ไอ้เหี้ย เห็นไหมมันก็มีความอดทนนะแต่อย่า AFK ไปถึง20 นาทีได้อย่าหาเรื่องเลย มันก็ เห็นไหมผมก็รอในอนาคตแล้วก็ได้รีวิวอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะคงน่าจะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวนี้น่าราคา เดี๋ยว ก็เป็นแบบมูฟเอเวอร์เนี่ย กูบอกแล้วว่า AOE ด้วย มันดูทรงน่าจะดีกว่าไอตัวนั้นอีกบอกเลยว่าสไปเดอร์ทีวีตกกระป๋องเลยไอ้เหี้ย เอ๊ะกูไม่ใช่ พี่100เจมเดี๋ยว เฮ้ยกูเอ้ย ได้ กำไร กำไร ออกยากแท้ไอ้เหี้ยมึงดูสิกดกูยับยุยี่เลย ฟรี ฟรีฟรีไม่มึงก็ตัวมึงเอากำไรอะไรนะพวกเอากำไรแล้วกันนะพวก กำไร ไอ้เหี้ย มึงดูสิครับ ให้ตายเถอะโรบิน มึงไอ้เหี้ยนี่ก็ตัดราคากูเก่งจริงเลยมันก็ตัดเอาตัดเอาไอ้เหี้ยโอ้โห ตัดดีจริงเลยพวกมึงเนี่ยมันอ่ะไอ้เหี้ย ตัดเก่งขนาดนี้อย่าหาตัดเลยครับไอ้เหี้ย ตัดเก่งเกินพี่ชาย ขายออกแล้ว ขยะออกจากตัวกูเลย บอกไปก็ดี อยู่แล้วกระเป๋ากู ไม่ต้องมาลงอยู่กระเป๋ากูเลยนะ อยู่ตรงนั้นแหละเสกเงินใน ตอนนี้คุณเน้น เฮ้ย80นี่คนนะทุกคนนำซื้อแต่กูอยากซื้อไงมันไม่อยากซื้อเอาง่ายไม่อยากซื้อเอาจริงไม่อยากซื้อซื้อเปลืองเงินอ่ะ ก็ไม่อยากซื้อไงซื้อแล้วเปลืองเงิน ก็ไม่อยากซื้อไงกูได้อยู่ตรงนั้นแหละกูอยากซื้อ
นี่คือการตัดสินใจของผมนะครับ
เปลืองเงิน
ก็คือรับชมได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองดู
จะซื้อก็ซื้อนะแต่ขายสัก100ก็ได้ก็100ก็ดีละขาย80เดี๋ยวไปขาย100 80ขาย100 80ขาย100เฮีย กำไรสิครับรออะไรล่ะ จะรอข้ามคืนตอนนี้ผมต้องทำให้ได้มันถึงยอดอ่ะมันต้องทำให้ถึงยอดอ่ะเอาจริงอ่ะ ที่มันขายยากจังเลยขยะเนี่ย เจ๊กูขาย5 gem ไงงั้น เปลี่ยนราคาใหม่ ไม่มาขายต่อกู17 4 gem ไม่เหี้ยกูถึงว่า15 gem ถึงขายไม่ออกอ่ะ ขาย9 gem ไปโอ้ลดมา1 gem กูควรดีใจไหมเนี่ยโอ้ยกูขายได้ไม่ได้กำไรเนี่ยโอ้ย กูมาสอนคนดูหรือกูมาดูทุกข์ของกูไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ย นั่นไงนั่นไง5 gem เป็นไง เป็นไงทุกคน เป็นไง ซื้อไปเลยไหมล่ะ เป็นไง เป็นไง อีกตัวนึงอยู่ไหนวะตัวเฮ้ยลืมอ่ะไอ้แม่มันลืมแล้ว อ๋อเอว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  ก็5 gem กูเป็นทุกข์เลยตอนเนี้ย กูขายดูกับชาวบ้านเดี๋ยวน้องเขานะมึงไงกูขาย1 gem เลยป้าป้าไทยใครมาขาย1 gem เนี่ย ขาย98นี่กูเฮียราคาอัปมงคลที่ผ่ายอะ ซื้อ80ขาย98นี่โอ้ยกำไรดิฮะร้องไห้เหี้ยอะไรอะ ซื้อ80ขาย98นี่แม่ค่านี่อุ้ยซื้อแล้วอุ้ย โอ้ยขายออกแล้วจบแล้วโอ้ยคอนเทนต์นี่กูจบแล้วจบไอ้ห่า